บอกได้เลยนะครับว่าเป็น trailer ที่แบบทำออกมาได้เท่มากเลยนะครับ ก็วันอัปเดตของTDX นะครับจะเป็นวันที่ 27 เดือนมีนานะครับหรือประมาณอีก 7 วันของนับจากวันนี้นะครับอีกประมาณ 7 วันนะ ก็จริงๆนะครับโหมด Expert เป็นโหมดที่ง่ายมากแล้วนะครับตอนนี้นะเพราะว่าแบบมันมีตัวหลายตัวนะครับที่โกงเข้ามานะครับผมแบบเหมือนเรามีเฮลิคอปเตอร์นะครับเราก็จะมาแบบสามารถแบบ ชนะด่าน Expert ได้แล้วนะครับ แบบถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมใช้พวกแบบ laser gun อะไรประมาณนี้นะครับแบบ เอาไม่ไหวเลยนะครับโคตรยากนะโหมดนี้นะโดยในคลิปนี้นะครับเราจะเอาแบบลองเอาเซตเก่าๆสมัยนู่นมาใช้ดูนะครับว่าเราจะไหวกับ Expert หรือเปล่านะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด Expert แล้วนะ โอเคเราเลือก Expert ไปเลย ผมคิดว่า Expert ที่กำลังจะอัปเดต rework เข้ามานะครับผมคิดว่าน่าจะโคตรยากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเอาเซตแบบเซตโบราณมาเลยนะ <laughs> น่าจะเริ่มยากอยู่นะครับ ระวังเลเซอร์ประมาณตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้คุ้มนะ แม้วงมันกว้างมากเลยนะ นี่น่าจะยิงได้หมดนะครับ เอวิเซอร์ welcome to expert mode this mode อะไรมันยากมากเลย เดี๋ยวขั้น200แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ยิงไกลขึ้นนะ นี่โอ้ยตัวนี้ครอบคลุมเยอะเลยนะครับ คือเมื่อก่อนตัวเลเซอร์นี่เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เมื่อก่อนยังไม่มีพวกตัว golden เลยนะครับ มีแต่ laser gun นะครับที่ผมเล่นอยู่นะ ช่วงนี้ TDX ก็ไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะเดี๋ยวเราอัพขั้น 1,250 ไปนะครับ เอาไปปุ้มอือฮืออุ้ยทำไม skin นี้มันเท่จังเนี่ย คือ skin ของอะไรวะ ผมไม่รู้ว่าผมได้มาจากไหนนะครับ เราเปิดคูณ2ไว้ยัง เปิดไว้แล้วนะครับ ต่อไปก็ วางเลเซอร์ตรงข้างๆกันนะครับ วางไป โอเค อัพขั้น200จะได้ยิงไกลๆนะครับ นี่เห็นไหมมีตัวออกมาเต็มเลยนะ เมื่อก่อนวิธีการ solo Expert ด่านนี้ก็คือวางเลเซอร์ไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็อัพขั้นด้านล่างให้ตันนะ เอ้ยขั้นด้านบนดิ เออ น่าจะประมาณนั้นนะครับ พี่ชายสี่แขนมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราน่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าเรามีตัวกันอยู่นะ เดี๋ยวอัพขั้นเลเซอร์ขั้น1,250ไปได้สักตัวนะครับ เพราะว่าเพิ่ม damage จาก 6 เป็น 14 เลยนะ น่าจะได้อยู่นะครับ อัพขั้น1,200น่าจะโอเคนะ เอาเราอัพไป ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวเราวาง barrack เพิ่มหน่อยนะครับ barrack วางไหนดี สักตรงนี้แล้วกันนะ วางไป วางไป โอเค เยี่ยมมันหลุดไปนะ แต่ว่าเรามี barrack อยู่นะครับ อุ้ยตัวนี้น่ากลัวนะผม หลุดออกไปนะมันจะเสกมันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ไหวนะ โอเค จอนก็ไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ น่าจะไหวนะ barrack เราก็น่าจะ ยิงพวกนี้ได้หมดนะครับ อัพขั้น700ไปสัก2ตัวแล้วกันอ๋อไม่มีเงินอ่ะ <laughs> อย่างจนนะครับ เริ่มออกมาบ้างเลยนะครับตอนเนี้ย มันสยองเหลือเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวางดีเจบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวลองเงินสักครู่นะ ดีเจ skin นี้ผมซื้อมานานมากเลยนะสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนี่ติดมากเลยนะสมัยแรกๆนะครับซื้อ skin แบบเยอะเลยนะ แบบโอเคขาดเงิน400ตอนนี้เราไม่มีเงินนะโอ้ตัวนี้โดดเดี่ยวเลยนะครับมายืนโดดเดี่ยวเลยตรงเนี้ย นี่ก็สบายๆนะเราวางอย่างเดียวเกี่ยวมีแต่เงินแล้วนะครับ เดี๋ยววางขั้นด้านล่างดีกว่านะ เอาไปก่อนนะโอ้โหเยอะจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวเรามีบาหลักแล้วน่าจะไหวนะครับคิดว่านะเราวางแบบสแปมสแปมไปแล้วกันนะบาหลักนะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเควางได้แค่นี้นะเรา up ไปครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค โอเคโอเคตอนนี้ก็น่าจะสบายขึ้นนะฮะเพราะว่าเรามีบารักตั้ง7ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเราวางเจ้า Juggernaut ดีกว่านะครับ ตรงไหนคุ้มนะตรงนี้น่าจะคุ้มสุดนะ โอเคตอนนี้ลองเงินอย่างเดียวนะครับ บารักมาคอยช่วยอยู่นะตอนเนี้ย ยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อน มาเยอะจังวะอ๋อมันมีตัวเสกเยอะนะครับ โอเคตอนนี้โอ้โหมันเริ่มหลุดไปเยอะนะครับแต่ว่าบาลักเราน่าจะจัดการได้นะเพราะว่ามีเยอะมากเลยนะด้านหลัง คิดว่านะครับ โอเคอยู่ไหมน่าจะโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรารีบอัพ Juggernaut ให้ได้ขั้นมองเห็นตัวล่องหนดีกว่านะครับไม่งั้นมันจะยำยิ่งกว่านี้นะ นี่ขนาดนี้ยังหลุดออกมาเยอะเลยนะฮะ ขอช่วย power up ช่วยก็แล้วกันนะครับให้แบบมันเห็นตัวล่องหนหน่อยนะ <laughs> บดี ไม่คุ้นชินนะครับเซตนี้ผมไม่คุ้นชินจริงๆ โอเคตอนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับด้านหลังก็กันได้นะเดี๋ยวเราอัพบาลักเพิ่มดีกว่านะครับ อัพไปอัพไปอัพไป โอเคประมาณนี้นะครับผม ด้านล่างด้วยดีไหม ผมไม่มีเงินอ่ะ โอเค skip ไปนะครับ นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จบยากมากนะครับสำหรับไอ้เจ้าโหมดนี้นะ สมัยนี้โคตรง่ายเลยนะครับ เราขายตัวตรงนี้ไปด้วยนะฮะจะให้ด้านหลังจัดการไปด้วยนะครับ อัพบาลักไปนะครับเอาด้านล่างด้วยโอเค ด้านหลังน่าจะโอเคนะครับโอ้โห พี่ชายออกมาเยอะจัง โอ้เงินไม่มีนะตอนนี้ เดี๋ยววางบาลักอัพบาลักด้านหลังเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา หวังไว้ที่บาลักนะครับ คือตอนนี้แบบมันออกมาเยอะจัดๆอ่ะ หลุดไปเยอะมากทำไมโหมดนี้มันลำบากอย่างวะเนี่ย เดี๋ยววางเจอกันนั้นเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะพอไหวมากขึ้นนะ ตรงไหนตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะอัพขั้นด้านล่าง โอเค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 เฮ้ย ได้ไหมเนี่ยตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอเคน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าเรามีบาลักอยู่ใช่ไหมโอ้ย น่ากลัวจริงๆนะครับ หลุดออกไปเยอะเกินบางทีโอ้ตอนนี้ก็ยังออกมาเยอะอยู่ดีนะครับเราวาง Juggernaut ไป Buff ไปก่อนนะครับโอ้ buff ไม่ได้อีก มันมีอะไรเป็นใจให้เราบ้างไหมเนี่ย ตัว โอ้โห ออกมาเยอะจังอันเนี้ยตอนนี้ระวัง Juggernaut ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะได้จัดการตัว ล่องหนนะตอนนี้ก็มีตัวหลุดไปนะครับแต่ว่าเจ้าบาลักเราน่าจะจัดการได้นะเราอัพบาลักขั้น 3,000 ไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ให้มันออกมาเยอะๆนะ 3,000 3,800 โอเค อัพไปนะฮะโอเคตอนนี้เราอัพ buff ไปหน่อย น่าจะพอไหวมากขึ้นนะครับตอนนี้เพราะว่า เรามี Juggernaut 2ตัวนะที่ถ้าแบบเป็นแบบ rework expert นะผมว่าน่าจะยากมากๆเลยนะครับเนี่ย โอเคยิงไปยิงไปไหวไหมเนี่ยยิงล้านหน่อยสักตัวโอเคเริ่มได้แล้วนะเริ่มได้แล้วนะ เริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับดีกว่าแล้วช่วงแรกๆนะ ตอนนี้เราวางดีเจเพิ่มนะครับแล้วก็อัพขั้นด้านล่างนะ จะได้แบบลดเงินนะครับในการเล่นนะโอเคตอนนี้น่าจะเริ่มไหวชิวแล้วนะครับเพราะว่าเรามี Juggernaut หลายตัวมากเลย วางจอนไปด้วยนะครับเอาไว้ buff damage นะ ครับโอเคโอ้50,000เลยเหรอไม่ได้ใช้นานมากเลยนะครับ นี่ skin แมวเหมียวนะครับตอนนี้เราน่าจะต้อง spam Juggernaut ไปเยอะๆนะครับ เพราะมันออกมาเยอะมากๆเลยตอนนี้ วางไปวางไป สลับกับข้างด้านบนสลับกับข้างด้านล่างด้วยนะครับ โอเค คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าบาลักเราก็ออกมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวหันไปอัพบาลักบ้างด้วยดีกว่านะครับตอนนี้เหลือแค่ขั้น 20,000นะครับที่ยังอัพไม่ได้นะเพราะเงินไม่มีนะครับ ผมเผลอ skip นะเนี่ยเพราะว่ามันนี่มัน wave บอสนะครับโอ้ย้ำจัดเจอกันนะผมยับเลยนะครับตอนนี้เราวางคนนี้ไปหน่อยนะไว้กันนะฮะ อัพ Juggernaut ให้ตันสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะบาลักน่าจะพอจัดการได้นะครับตัวด้านหลังอะ โอเค โอ้โหเริ่มยิงยับแล้วนะ ตายหมดนะครับตอนนี้ตายหมด เอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวน่าจะพอหรอได้ไหมอ่ะเดี๋ยวต้องเอาเงินไปอัพบาลักแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าตัวหลุดออกไปเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่อัพบาลักนี่ย้ำแน่นอน บาลักบาลักบาลักเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหมันน่าจะมายิงบาลักผมแล้วนะเนี่ย ย้ำจัดระวัง Juggernaut ไปหน่อยนะครับ ยิงตัวอื่นไปยิงตัวอื่นไป มันมาเยอะมากเลยมาฝูงบาลักผมมาแล้ว เจอแน่ อย่ายิงนะเว้ยอย่ายิงนะเว้ย นี่ต้องให้ laser gun ช่วยนะ คิดว่าน่าจะพอโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราวางเดี๋ยวเราอัพบาลักเพิ่มไปโอเคตายไปแล้วนะครับ1ตัวตอนนี้ โอเคเรามาลุ้นนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะไหวชิวนะครับ ยิงไปยิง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  ยิงไปครับตอนนี้ หลุดมาเยอะจังวะเนี่ย คิดน่าจะไหวชิวนะครับเพราะเรามีบาลักอยู่เยอะมาก คิดเราอัพบาลักไป ด้านล่างด้วยนะครับอุ้ย Juggernaut ลืมขายนะครับตัวนี้ตั้งไว้ค้างอยู่นะ ยิงยิงยิงเรียบร้อยตาย นี่เป็นไงครับผม นี่เหรอ skin ฮาโลวีนนะครับอันนี้คือ skin ฮาโลวีนนะที่ผมมีนะวางเลเซอร์เพิ่มด้วยนะครับเอาไว้ให้ตัวล่องหนมัน ไม่ล่องหนนะ แป๊บๆก็หลุดแล้วนะครับแบบ ยิงกันไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ คือถ้าไม่มีบาลักนี่ยำมากเลยนะฮะวิ่งไปอย่างอ้วนเนาะบนนี้ <laughs> ตอนนี้มา โอ้ดูครับผมฝูงเจอกันนั้นผมยิง ยับยับนะฮะด้านหลังไหวไหมเนี่ย คิดว่าด้านหลังน่าจะไหวอยู่นะครับ คิดว่านะ อุ้ย buff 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 ด่วน buff ด่วนโอ้ buff ไม่ได้อีก up Juggernaut ให้ตันไปนะครับโอเคได้อยู่นะฮะ โหวิ่งมาเต็มเลย รีบเกิดรีบเกิดบาลักรีบเกิดเร็ว ต้องรีบจัดการแล้วนะครับตอนนี้ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ยอมจัดโอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้อุ้ยมีตัวหลุดออกมาด้วยตัวนึงเดี๋ยวให้พวกนี้จัดการไปเลยกันนะโอเคเรา up Juggernaut ให้ตันอีกขั้นป๊อปไป คนนี้มันจะวิ่งมาเยอะ ป๊อปไปเร็ว เงิน1,000 ยิงไปเพื่อนยิงไปเร็ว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 สวยสวยสวย ป๊อปป๊อปป๊อปนี่ใช้ skill หน่อยนะครับ spam Juggernaut เลยอะตอนนี้ผม spam Juggernaut เลยอะ ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงเร็วโอ้โหหลุดไปเยอะเกิน พี่ชายหยุดหลุดไปเยอะจัดนะครับตอนนี้ ต้องหวังพึ่งที่บาลักอีกแล้ว โอ้โหแต่ว่า laser gun ในตรงนี้เยอะนะครับคิดว่าน่าจะพอรับมือได้นะ ได้จริงไหมไม่รู้นะครับตอนนี้ โอ้ตายหมดตายหมดตายหมดโอ้ยำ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  ยำจัดแล้วนะครับตอนนี้เราวาง ตรงนี้เพิ่มไปหน่อยนะครับ เมื่อกี้มันเกิดมีตัวหลุดนะครับผมขอใช้ power up ช่วยหน่อยนะ นี่ผมมันออกมาเยอะจังวะเนี่ย มาไปนะมาไปมาไป แล้วเราเปลี่ยนจากไอ้ตัวนี้มาวางตรงแถวๆนี้ดีกว่านะครับ buff damage ไป buff ด่วนเลยครับตอนนี้ โอเคตอนนี้ไหวชิวนะครับเรามาถึง wave ที่38กันแล้วนะใกล้ถึงบอสแล้วนะครับ stun หน่อยโอเค โอเคตอนนี้เรามาถึงบอสแล้วนะครับเตรียมตัวรับมือบอสได้เลย มาแล้วอ๋อ <laughs> เมื่อกี้ภาพไม่โหลด โอเคน่าจะไหวนะเพราะว่าตอนนี้เรามีตัวโคตรเยอะนะครับ buff ไปหมดเลยตอนนี้ ยิงบอย ยิงมัน คิดว่าน่าจะไหวนะครับ วาง laser gun นะ laser gun มี skill stun นะครับ ดีมากเลย โอ้โหตายไปแล้ว เริ่มตายกันเยอะแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเรา up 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 ไปหน่อย ขอใช้ skill ช่วยหน่อยนะครับเดี๋ยวตายหมด <laughs> เมื่อก่อนผมชนะได้ยังไงวะเนี่ย ยากจัดเมื่อก่อนน่าจะแบบ คนละสูตรกันนะครับผม ตอนนี้เรารีบวางตัวดีกว่านะ spam spam ไป โอเค น่าจะพอไหวแล้วนะครับเพราะเลือดมันก็ ลดลงเรื่อยๆมันยิงยับเลยเนี่ยยิงไม่หยุดเลย เลือดเหลือ30,000ถึงเวลาตายของนายแล้วล่ะ ไว้ไปเจอกันตอนที่นายกลายเป็นร่างใหม่แล้วกันนะบุ้ม เรียบร้อยครับ ได้อะไรได้ A10 Strike โอเคเดี๋ยวไปเจอกันล็อบบี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับผมช่วงนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับขอไปที่หายไปนานนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Trallallero trallallà.
Versus.
Bombardiro crocodilo.
Versus.
Giraffa.